และเอ่ยถามว่า ดำกลับไปที่หมู่บ้าน เพื่อหมู่บ้าน เธอก็พบว่ายายทองตาบอด และทุกข์ทรมานอย่างที่นางพญางูดำสาปแช่งไว้ นางคำรู้สึกสะใจมาก ขณะที่นางคำนอน
ผู้ใหญ่ปุ๋ย ปล่อยเลือดหยดเป็นทาง
อย่าเพิ่งเล่ามาก่อนเล่ามาสิไอ้แก้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกมึงที่หนีผู้ใหญ่สูงจ้ะเห็นว่าไฟอยู่ที่เนินเขาไอ้สอนก็เลยพามาถึงตรงนี้ จู่ๆก็มาบุกให้ ทะลุออกหลังเลยไปนัดหนึ่ง ก่อนที่จะ อีกครั้งยังเสียบเขาสอน ติดเขามันไปด้วย
ก็ไม่คิดจะลองอีกด้วย
นั่นไง ตรงนั้นมีช่อง
ครับครับครับ
แต่แล้วกลับมีกระทิงดำตัวสูงใหญ่มายืนจังก้าสกัดทางออกไว้
คือทางนู้นนะ
ลักษณะของมันเหมือนจะเป็นลูกผสมระหว่าง ออกมาเป็นเปลวไฟ
ร้อยไหม ร้อยไหม
มันยืนอยู่แบบนั้น
ขอบคุณครับพอเร็ว
ไม่ได้ก้าวเข้ามา